Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Moving on to our second fight tonight, Thailand taking on France. Ladies and gentlemen, introducing first your French warrior tonight, twenty-five years of age and representing Kong Sitar Academy. Put your hands together and welcome Sai Jantani.
Ladies and gentlemen, introducing a French warrior fighting out of the blue corner. He representing Kong Sita Gym. Let's hear it for Sai Shantani. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Nakhon Ratchasima province, sixteen years of age, training at Pet Jinda Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Shinjang Pet Jinda.
พ่อแม่พี่น้องกำลังใจวัยรุ่นไทยหน่อยสิ Ladies and gentlemen, your young Thai warrior tonight, representing นครราชสีมา ชินจังเพชรจินดา
เราเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการครับชินจังเพชรจินดาครับจะเจอกับไซจันทานีนักชกจากฝรั่งเศส ผลผลิตของค่ายมวยคงสิทธาครับห้าสิบเก้ากิโลกรัม
เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการมุมน้ำเงินนั่นก็คือไซจันทนีหรือว่าแอนดริกจันทนีครับนักชกลูกครึ่งสปปลาวฝรั่งเศสครับปัจจุบันในวัย ยี่สิบห้า ปีสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรฝากผลงานเอาไว้ในสามฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่งจากคงสิทธาส่วนมุมแดงครับดาวรุ่งพุ่งแรงครับในวัยสิบหกปีเท่านั้นครับชินจังเพชรจินดาครับนายประวันวิทย์คาวิพัฒน์ครับนักชกจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาสูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งจากเพชรจินดาครับ จากศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีและหัวหน้าค่ายนั้นก็คือพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาครับ และท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าหากท่านผู้ชมอยากจะติดตามรับชมครับเป็นประจำนะครับทุกๆวัน เจ็ด วันเต็มแม็กทางช่องนาว ยี่สิบหก และทางออนไลน์ของ แม็กซ์มวยไทย หรือท่านผู้ชมครับอยากมารับชมกับอรรถรส ต้องบอกว่าความมันสดๆที่เวทีครับเดินทางมาได้ครับที่พัทยากลางชลบุรี กับเวทีแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยเท่านั้นไม่พอครับตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับจากเจ็ดคู่เราอัดแน่นถึงเก้าคู่มวยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเต็มอิ่มเลยครับ
โอ้ต้องบอกว่าจุใจทีเดียวครับ
ไม่มีที่ไหนครับที่นี่ให้กันเต็มที่ไปเลยครับ ที่เวทีแม็กซ์มวยไทยตั้งแต่วันพุธตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ จากเจ็ดเป็นเก้าคู่ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้บนเวทีครับ ไหว้ครูเสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มุมน้ำเงินนั่นก็คือไซจันทนีครับจากคงสิทธาส่วนชินจังครับมาจากสังกัดค่ายมวยเพชรจินดาครับที่ศูนย์สงครามพิเศษลพบุรี
แล้วพี่เลี้ยงของไซนั้นก็มีเพื่อนร่วมค่ายแหละครับ
ชาวสเปนครับริคาโดอันวาเลส
ห่างหายจากแม็กไป นานเหมือนกันครับ เอาละครับ แม้
สรีระรูปร่างครับพี่ยนต์ครับต้องบอกว่าส่วนสูงในใกล้เคียงเลยครับ
ใกล้ แม้ว่าจะอายุยังน้อยครับชินจังแต่เรื่องหัวจิตหัวใจนี่พิสูจน์ได้เลยครับ เอาละครับกระแทกหมัดยับซ้ายแล้วลงล่างเลยครับชินจัง ใส่ขยับเข้ามาชินจังก็ไม่หนีครับ
ต้องบอกว่าเป็นเด็กที่มีพัฒนาการที่ดีครับ ใส่เล่นงานช่วงล่างก่อนเลยครับ ขยับถีบด้วยซ้ายครับชินจัง เกี่ยวได้จิ้มด้วยหมัดเกี่ยวมาไม่ยอมปล่อยครับนี่ครับแล้วเล่นงานฐานล่างเข็นไม่ลงครับทางด้านใส่
โอ้ย
หลักดีครับ
อือหือ หยาบเกี่ยวตัดล่างเอาคืนบ้างครับใส่
เหมือนเหมือนจะโชว์ว่าของจริงต้องแบบนี้ครับน้อง
<laughs>
นะครับชินจังหวดไปที่พับใน ขยับ เผลอไม่ได้เลยครับเล่นงานช่วงล่างเกี่ยวมาหันไปอีกทีครับทางด้านชินจัง
พยายามจะเกี่ยวแล้วรอโต้แล้วครับชินจังกระแทกหมัดเย็บซ้ายพยายามจะทำลายจังหวะของไซแล้วครับ
ครับกรรมการใจดีลูกบางบางสร้อยเรียกมาเตือนก่อนครับต้องออกอาวุธครับ ครับถีบด้วยขวาเข้ามา แล้วเติมด้วยซ้ายครับ ใส่พยายามจะเดินหน้าเข้าหาชินจังบวกด้วยหมัด
โอ้ยพยายามจะเกี่ยวแล้วตัดล่างครับไซแล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง ชินจังก็ไม่สนแล้วครับจังหวะทีบ
ไปยืนรอรับเยอะไปหน่อยครับทางด้านชินจัง ต้องหาจังหวะเข้าทำบ้างเลยครับ ง้างไม่ออกยึกยักถีบด้วยขวาเกี่ยวมาใส่จิ้มด้วยหมัดหนึ่งสองเลยครับ
ชินจังพยายามจะถีบขวาไว้ เอาละครับ เดินหน้าบ้างแล้วชินจังเล่นงานบริเวณพับนอกพับในแล้วซ้ายสูงเจอขวาสวน
ครับ ขยับดีดไปที่พับในซ้ายหลุดไปครับชินจังใส่ฮุกซ้ายคืนเลยครับพยายามจะตบด้วยหมัดครับ
ชินจังโยกเข้าหาถีบจังหวะถีบนี่ครับแม่จังหวะถีบนี่เจอเกี่ยวแล้วตัดล่างของไซเลยครับ
ชินจังพยายามจะถีบด้วยขวาครับ แม่เจอเหลี่ยมของนักชกจากฝรั่งเศสเล่นงานเข้าไปครับถึงสองครั้ง นะครับซ้ายไม่ถึง ขยับพยายามจะบวกอีกทีครับธนาไซ
อืม
โอ้ยแม่หมัดกับศอกครับแลกกันครับเอาละครับแล้วพยายามจะเข้าในชินจังจิ้มด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วแม่หาจังหวะไม่ได้ครับจะเติม
โอ้ย โอ้ โอ้หัวร้อนเลยครับไซเจอศอกขวาของชินจังเข้าไปแม่เกี่ยวแล้วตัดล่างอีกแล้วครับ ลูกเก่งของแกเลยครับ
ครับถีบจิกเข้ามาหน้าขาครับ ขยับหาจังหวะ
เตือนมาแล้วครับศอกขวาของชินจัง
ต้องบอกว่าเป็นเกมที่อึดอัดของทางด้านชินจังเลยครับหาช่องเข้าทำไม่ได้ครับ
ใส่ขยับเข้าหา พยายามจะเล่นฐานล่างก่อนแล้วครับเจอทีบ
ครับจี้เข้ามา
ศอกขวาเมื่อกี้นี่สร้างปัญหากับไซหรือเปล่าครับ โดนเข้าไปบริเวณดั้งจมูกแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ในคู่ที่สองของรายการรุ่นพิกัด ห้าสิบเก้า กิโลกรัมระหว่างชินจังเพชรจินดากับไซจันทานีจากฝรั่งเศส แต่ต้องบอกว่ายกแรกดูชั้นดูเชิงหาหลักหาเหลี่ยมเขาทำกันอยู่ครับ โดยเฉพาะจังหวะหลักเหลี่ยมครับของทางด้านไซเกี่ยวได้แล้วนี่นะครับจะโชว์ให้รุ่นน้องเห็นว่าต้องทำอย่างนี้ครับ ในเรื่องกระดูกประสบการณ์ทางด้านไซนี่ไม่ได้เป็นรองชินจังนะครับ นักชกรุ่นพี่ในวัย ยี่สิบห้า ปีดูอีกครับอีกมุมหนึ่งครับ โอ้โหและนี่ครับจังหวะบวกครับหมัดกับศอก เอาละครับ เดินทางมาถึงยกที่สองครับ
โอ้ ว่ากันต่อเลยครับชินจังไม่หนีเลยครับพยายามจะเดินหน้าเปิดเกมเข้าหาเสียบด้วยเข่าขวาเจอเข่าขวาสวนพยายามจะเน้นที่หมัดและวางแข้งขวาเติมเลยครับ ชินจัง
ครับพยายามจะประกบในนี่ครับหมัดขวาขวางหน้าเข็นแล้วครับเริ่มแล้วครับเดินเครื่องแล้วครับชินจังเสียบด้วยซ้ายใส่ตีคืน จังกดแขนรวบเอาไว้ยัดด้วยขวา
อืม พยายามจะเล่นเกมเลยครับชินจังล็อกในเสียบด้วยซ้าย
เอาละครับนี่แหละครับความแข็งแรงครับและความสดครับของทางด้านชินจัง ซ้ายหน้าบ้างครับซ้ายพยายามจะเกี่ยวชินจังขยับเข้ามาเกาะในเสียบด้วยซ้ายแม่เป็นขวาครับแล้วขวางหน้ายัดด้วยซ้ายใส่ยังโต้ยังเถียงอยู่นะครับ
อืม โอ้พยายามจะตั้งกำแพงคาไว้ครับเจอศอกซ้ายของชินจังชินจังตั้งแขนสู้กดลงมา ยังตีไม่ถนัดครับ
เอาละครับ วงในจะกินไซนี่ไม่ง่ายครับดูครับจังหวะตั้งแขนไล่แขนสู้ครับไซตีชินจังขี้มาแทงเลยครับ เอาละครับทีต่อทีครับ
อืม ขยับเข้ามาพยายามจะถีบซ้ายนำร่องมาก่อนครับไซพยายามจะตบออกข้างเลยครับ ชินจังทิ้งน้ำหมัดหนึ่งสองพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวของไซเลยครับ
ครับนี่ครับงัดด้วยศอกซ้าย ขวามาวงในใส่พยายามจะบิดและเสียบด้วยขวาคืนโอ้ดูครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเกมเริ่มเดือดแล้วครับฟันด้วยศอกขวาบ้างครับทางด้านชินจัง
โอ้ย พยายามจะเร่งเครื่องครับมีหมัดซ้ายคอยเติมมาแล้วแล้ววางแข้งซ้าย โอ้เร่งเครื่องได้ดีเลยครับชินจัง
นะครับ ทางด้านซ้ายต้องบอกว่างานเข้าแล้วครับชินจังจี้เข้าหาอย่างต่อเนื่องครับเหยียบสุดคันเร่งเกียร์มาจิ้มด้วยหมัดขวาบวกอีกที แล้ววงในใส่ตีก่อนครับ ชินจังไล่แขนได้ไหม เสียบเลยครับ
โอ้ย เอาแล้วครับพยายามจะงัดศอกมาเป็นตัวช่วยแล้วครับชินจังขยับเข้ามาพยายามจะอาศัยลูกขยันแล้วครับทิ้งน้ำหมัดหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้งขวาเจอเกี่ยวแล้วตัดล่าง
ดีตัวขึ้นมาครับทางด้านชินจัง เอาละครับใส่ทีบเอาไว้เกี่ยวมาบวกอีกที เอาละครับขวาในเข้ามาชินจังเสียบโอ้ยแล้วใส่ยัดคืนครับ
ล็อก
นี่ครับ
โอ้ยพยายามจะยัดไส้เลยครับชินจังเข่าขวานี่เนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับไม่ง่ายแล้วครับใส่เล่นงานไปที่ฐานล่างชินจังเอาคืนเอาละครับกำปั้นบ้างครับ
พยายามจะเปิดเกมเข้ามาเจอแข้งขวาของไซ ชินจังงัดหมัดมาช่วยแล้วครับ ขยับเข้าหาครับ สลับเสียบโอ้ยแล้วแทงจังหวะจะแทงขวาครับแกสวนด้วยศอกซ้ายทันที
ครับ โอ้โหเบียดต่อเนื่องเลยครับใส่พยายามจะค้ำไว้ ตบวนออกมาวางแข้งขวาชินจังจิ้มด้วยหมัดเลยครับวางแข้งขวาอีกทีครับใส่
อือดูครับหัวใจของเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับชินจังหมดยกที่สองครับ
โอ้โหต้องบอกว่าระทึกอีกแล้วครับพี่ยนต์ครับ แม่
โอ้โห
ยกสองที่ผ่านมาชินจังนั้นเหยียบสุดคันเร่งเลยครับมีเท่าไหร่แกใส่ไม่ยั้งครับ โอ้โหจังหวะเดินหน้าและขวาในความแข็งแรงและความสดของชินจังพยายามจะเล่นงานมาจังหวะหลักเหลี่ยมของใส่ครับ ดูครับจังหวะยัดไส้ครับ
ดูครับ เร่งเครื่องต่อเนื่องเลยครับชินจังตบด้วยหมัดและเติมด้วยแข้งใส่นั้นพยายามจะอาศัยเหลี่ยมเลยครับแต่หยุดชินจังไม่อยู่ครับ
โอ้โหสถานการณ์ต้องบอกว่าคู่ขี้กันเลยทีเดียวครับ มาด้วยความมั่นอกมั่นใจอย่างยิ่งครับชินจัง เอาละครับ เดินทางมาถึงสามนาทีสุดท้ายครับของคู่ที่สองของรายการระหว่างนักชกไทยกับฝรั่งเศสในรุ่นพิกัดห้าสิบเก้ากิโลกรัมครับ
เอาละครับใส่พยายามจะเน้นที่แข้งขวาขยับเข้ามาเจอหมัดขวาชินจังเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าล็อกได้และเสียบด้วยขวาเลยครับชินจัง
โอ้โหนี่ครับกระชากเหลี่ยมก่อนเลยครับชนะใส่ ยังไว้ใจได้อยู่นะครับในเรื่องหลักเหลี่ยมเอาละครับหมัดหนึ่งสองใส่พยายามจะบวกคืนวางด้วยแข้งขวา
ชินจังวางซ้ายเบียดเข้ามาเสียบด้วยเข่าซ้าย ใส่พยายามจะใช้เหลี่ยมเลยครับชินจังไม่สนเลยครับเดินหน้าท้าดวลเลยครับ
นี่ครับมาอีกแล้วครับหมัดนำเข้ามาแต่โอ้โหแข้งขวาของไซครับอันตรายครับเผลอขึ้นก้านคอครับ
อืมจังหวะล็อกในชินจังกดแขนไว้ กดได้ถอดออกมายังตีไม่ถนัดครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายขวา
เอาละครับกรรมการเบรกเกมก่อนครับมาแล้วเตือนไปที่ทางด้านไซครับ โอ้โห เอาละครับไซโดนเตือนแล้วครับถอยไม่ได้แล้วครับ
อืมพยายามจะปักศอกซ้ายสวนแล้วครับใส่แล้วล็อกในตีด้วยขวาชินจังเสียบด้วยซ้ายใส่เสียบด้วยซ้ายคืน
เอาละครับแยกครับแยกครับ
อืม เบียดเข้ามาชินจังเสียบด้วยขวาใส่พยายามจะตัดล่าง ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้ววางแข้งขวาตาม
ครับแพม โอ้โหมาอีกแล้วครับนี่ครับแม่แกยิงสลุดจริงๆครับเด็กคนนี้วัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นจากนครราชสีมาครับ
อืม
ลูกหลานยาโมครับหัวจิตหัวใจแกร่งครับตบซ้ายเข้ามา
โอ้เมืองนักสู้เลยครับเอาละครับเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวาครับใส่ มาชินจังเสียบด้วยขวาคืน
แม่แกแทงทลายกำแพงของไซเลยครับชินจังเอาครับชินจังมาเป็นไซเดินเบียดบ้างครับปักด้วยศอกซ้ายจิ้มด้วยหมัดคืนครับเอาละครับแล้วนี่ครับจังหวะก้านคอของต้นไซโอ้ประมาทไม่ได้ครับ
โอ้โห ขยับมาวางแข้งขวาเลยครับชินจังโยกใส่วางซ้ายเจอหมัดขวาสวนอ่าเกี่ยวได้พยายามจะตัดล่างนะครับ
อ้าวลุกขึ้นมาใหม่ครับ หลักเหลี่ยมเป็นรองแต่นี่ครับเรื่องความอดทนครับ
อืมขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโอ้โหพยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับชินจังเจอแข้งขวาของไซสวน
นะครับเสียบด้วยซ้ายเติมด้วยขวาเกี่ยวมาจิ้มด้วยหมัด พยายามจะเข้าในวางซ้ายครับชินจังเดินบี้ต่อฟันด้วยศอกเอาเลยครับโดนศอกซ้ายของชินจังเล่นงานแล้วตีด้วยขวาทันที
โอ้นี่ครับลูกขยันนั้นอยู่ที่ชินจังแล้วครับ โอ้หัวจิตหัวใจของแกต้องยอมรับเลยครับเด็กคนนี้เอาแล้วครับฟันด้วยศอกขวาเจอศอกขวาสวนใส่วางแข้งขวาเจอหมัดขวาสวน
มาเลยครับถีบด้วยซ้ายวางด้วยแข้งเล่นงานไปที่ฐานล่างครับ ชินจังแม่พยายามจะหายใจรดต้นคอรุ่นพี่ครับ
อืม ขยับทีขวาวางซ้ายวืดเจอหมัดขวาลงโทษแล้วเสียบด้วยซ้ายเลยครับ ใส่
โอ้ยังเถียงครับยังเถียงครับ ยังไม่มีใครยอมครับ เด็กดื้อจริงๆครับชินจังตีเข้ามากดคอลงมาวางด้วยแข้งขวา
โอ้ย
อ่านครับจิ้มด้วยหมัดโต้คืน เสียบด้วยซ้าย
นี่ โอ้เร่งเครื่องดีจริงๆครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับครบสามยกเรียบร้อยครับ คู่ที่สองของรายการครับระหว่างชินจังเพชรจินดาครับนักชกวัยสิบหกปีครับจากนครราชสีมากับไซจันทนีครับนักชกในมุมน้ำเงินจากฝรั่งเศส
อือหือ
โอ้โหในรุ่นพิกัดห้าสิบเก้ากิโลกรัมครับเป็นไปอย่างสนุกดุเดือดเข้มข้นเลยครับ ดูภาพช้าครับแกเดินหน้าต่อเนื่องครับตั้งแต่ต้นยกสามครับแล้วเสียบเลยครับชินจังมีหมัดหนึ่งสองนำเข้ามาแต่ดูครับโอ้โหไซ พยายามจะดักวางแข้งชัดๆครับเล่นงานรุ่นน้อง กะจะติดเบรกเอาไว้ครับแต่เอาไม่อยู่ครับ โอ้ซ้ายหลวมเข้ามาซ้ายยิงเลยครับกำปั้นขวาโอ้โหเรื่องความชัดเจนก็มีเหมือนกันนะครับไซจังหวะฝีมือครับและโดยเฉพาะหลักเหลี่ยมแต่ผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรท่านผู้ชมไปบนเวทีครับ
Ladies and gentlemen, before we go to the decision, let's check out our excitement thermometer.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for red corner. Blue corner, no bonus.
แม็กซ์มวยไทย Mobile App
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, Red Corner, Shinjang Pet Jinda.
Fight Super Bonus.